วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องความสำคัญของปัสสาวะกับการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งสูงอายุนะฮะมันก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ปัสสาวะทั้งสิ้นนะครับ ในผู้สูงอายุนั้น อาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกับการที่จะต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะ กลางดึกนะฮะแล้วก็หลังจากตื่นปัสสาวะแล้วก็ไม่สามารถที่จะนอนหลับได้นะครับ โดยปกติเนี่ย ร่างกายเราสามารถขับปัสสาวะได้ ประมาณ ลิตรครึ่งถึงสองลิตรโดยเฉลี่ยนะครับ อาจจะปัสสาวะจำนวนสัก หกถึงแปด ครั้งในหนึ่งวันนะครับจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะเช่นเราดื่มน้ำมากมีอากาศเย็นก็อาจจะปัสสาวะมากหน่อย นะครับ จำนวนปัสสาวะของแต่ละครั้งนั้นควรจะออกมาเท่าไหร่นะครับ และเมื่อไหร่จะ ถึงปวดปัสสาวะนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้า กระเพาะปัสสาวะเราสามารถยืดหยุ่นได้ดีเนี่ย ก็จะ มีจำนวนสัก สามร้อยถึงสี่ร้อยซีซีก็จะทำให้ เรารู้สึกปวดปัสสาวะนะครับ หากมีปัสสาวะน้อยเกินไปเช่นมาน้อยกว่าหกร้อยซีซี ต่อวันเนี่ยก็ให้พึงระวังว่าระบบการกลั่นกรองปัสสาวะในการขับของเสียออกจากร่างกายเริ่มมีปัญหา นะครับ บางท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัสสาวะบ่อยครั้งกั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับ แล้วก็บวมน้ำ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ ในการควบคุม ระบบการขับถ่ายปัสสาวะ นั้นจะมี เรื่องของประสาทอัตโนมัติซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ใน ระบบประสาทซิมพาเทติกซึ่งจะมีการหลั่งสารนอร์อะดรีนาลินนะฮะที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะทำให้กล้ามเนื้อเรียบของกระเพาะปัสสาวะนะคลายตัวที่จะรองรับการเก็บกักปัสสาวะในระดับหนึ่งคือประมาณ สองร้อยห้าสิบซีซีถึงสามร้อยซีซีก่อนที่จะมี ความรู้สึกว่า ผู้ป่วย จะมีความรู้สึกเรื่องของการปวดปัสสาวะนะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งสัญญาณให้ระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกซึ่งมีสารเคมีประเภทอะเซทิลโคลีน ที่จะทำให้กล้ามเนื้อเรียบของกระเพาะปัสสาวะบีบตัวแล้วก็เรื่องของหูรูดในการที่จะปล่อยปัสสาวะเอาออกมานะครับ ลักษณะของการควบคุม การทำงานของระบบ การขับถ่ายปัสสาวะก็จะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะโดยเฉพาะ เรื่องของกายวิภาคของสุภาพสตรีกับสุภาพบุรุษซึ่งมีความแตกต่างกันนะฮะ ในสุภาพบุรุษนั้นก็จะมีเรื่องของ ตัวต่อมลูกหมากครับที่มามีบทบาทสำคัญในการที่จะทำให้ มีผลต่อการขับถ่ายปัสสาวะนะฮะเพราะว่าใน ต่อมลูกหมากที่โตขึ้นนั้นก็จะมีส่วนในการที่จะบีบท่อปัสสาวะ ทำให้การปัสสาวะในสุภาพบุรุษเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนในสุภาพสตรีนั้นก็จะมีเรื่องของ มดลูกนะฮะ แล้วก็เรื่องของท่อปัสสาวะที่สั้นกว่าผู้ชายนะครับ ในสุภาพสตรีที่มีบุตรแล้วก็ต้องคลอดลูกตามธรรมชาตินั้น ตัวมดลูกแล้วก็กระบังลมนั้นจะหย่อนยานหลังจากที่ มี การคลอดบุตรหลายๆครั้งนะฮะซึ่งผลต่อมาก็คืออาจจะทำให้เรื่องของมดลูกหย่อนหรือยื่นออกมาในช่องคลอดแล้วก็จะมีผลทำให้การติดเชื้อจาก ทวารหนักเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะหรือช่องคลอดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในสุภาพสตรีก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การขับถ่าย ไม่ใช่